โอเคค่ะ วันนี้แสดงความยินดีกับน้องชมพูก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรามารับรางวัลอะไรนะ
รางวัลหนุ่มวัยใสครับผม
อุ้ยส่งต่อหรือเปล่าปีที่แล้วเราได้ใช่ไหม
ปีที่แล้วตอนได้เป็น
Rising Star
Rising Male
ว่าไงคะหนุ่มวัยใส
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆต้องขอขอบคุณทาง KAZZ Award มากๆครับผมที่ มีชื่อคุณเสนอเข้าชิงแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณ user มากๆครับผมที่ช่วยกันโหวตให้คุณได้รางวัลนี้ครับ Love you
ต้องให้เพื่อนให้รางวัลด้วยไหม
เพื่อนๆให้รางวัลเหรอครับ เพื่อนๆรางวัลให้เพื่อนๆให้รางวัลคุณนะครับ
เพราะว่าเราที่เป็นตัวแทน
รางวัลที่ได้จากเพื่อนๆคือการหอมแก้ม
เฮ้ย
<laughs> รอเล่นเหรอ การที่มีทุกคนอยู่ข้างๆก็เป็นรางวัลของเราแล้ว
Love you
Love you all
เริ่มง่ะ
แล้ววันนี้เราได้มาโชว์ด้วยบนเวทีเป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมเลยครับผมก็ขอบคุณทาง KAZZ มากๆนะครับที่น่ารักกับพวกเรา PROXIE เสมอนะครับซึ่งวันนี้พวกเรา PROXIE เองก็ได้นำซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา PROXIE 6 คนครับก็คือเพลงตบปาก On That Day ให้ทุกคนได้ชมกันครับ
ขอให้เราได้เจอ PROXIE กันทุกปีของ KAZZ เลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ถามถึงเวทีที่เพิ่งผ่านมาหน่อยคอนชาป๊อป
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานมากโชว์เรา
โอ้เรียกได้ว่าวันนั้นม่วนจอยมากๆครับผมเรียกได้ว่าผมรู้สึกว่านอกจากพวกเรา PROXIE เองนะครับผมพี่ๆศิลปินวงอื่นนะที่ผมดูตั้งแต่วงแรกๆนะครับจนถึงพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนแบบพยายามใส่ energy แล้วก็แสดงเสน่ห์ของตัวเองได้แบบออกมายิ่งใหญ่มากแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี energy กันตั้งแต่เริ่มโชว์ยันโชว์สุดท้ายเลยขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบส่งเสียงให้กำลังใจแบบตลอดทั้งโชว์เลยพวกเรา PROXIE เองก็แบบรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากแล้วก็แบบอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆชาวด้อมทุกๆบ้านด้วยครับเพราะวันนั้นก็คือมีหลายศิลปินหลากหลายมากๆครับ
และเป็น stage พิเศษที่เราได้โชว์กับพิกซี่ด้วยเป็นยังไงพี่โชว์กับพิกซี่บ้าง
อาทุกคนเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ ปกติที่ผ่านมาคือตัวคุณเองก็แบบไปเล่นกับ Pixie บ้างอยู่แล้วแต่ว่ากินข้าวกันนะทั่วไปแต่ครั้งนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกของเรา PROXIE กับ Pixie ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากเลยเนาะแบบว่าเวลาซ้อมด้วยกันก็แบบสนุกสนานมากแบบไม่เครียดเลยครับ
แล้วคนอื่นนะคะเป็นยังไงบ้างได้แบบ stage กับพิกซี่เนาะซึ่งเป็น stage ที่ทุกคนฮือฮามาก
ครับผมก็ ยินดีมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบว่าได้ ร่วม stage กับ PiXXiE ครับก็หวังว่าในอนาคตพวกเราอาจจะมี ผลงานหรือว่าอะไรด้วยกันอีกนะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
แล้วนอกจากนั้นเรายังมี stage รวมสุดท้ายด้วยนะ special stage ที่เป็น
เป็นวิกเตอร์กับโชกุนครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ stage สุดท้าย
ก็ดีใจมากๆครับ จริงๆก็ผมกับอองลีก็คงไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเป็น main vocal ครับแค่บังเอิญว่าวันนั้นตำแหน่งมันว่างพอดีครับเราหมุนวงล้อกันครับ
มีแต่คนชมว่าเสียงคุณนี่คือที่สุดเลยที่โชว์
อ๋อจริงเหรอครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่ชอบเสียงพวกเรา ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการร่วมงานกันที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันนะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณทางกาชาดมากๆที่ทำให้มีการรวม stage เกิดขึ้นนะครับระหว่างพวกเรา PROXIE เองก พี่ๆน้องๆวงอื่นด้วย ผมรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากแล้วทุกคนก็แบบอบอุ่น แล้วก็แฟนคลับน่าจะได้แบบความสุขแล้วก็ความรักจากพวกเราไปเยอะมากๆครับ
อ่ะฝากให้แฟนๆนะคะติดตามเดี๋ยวเราจะได้เจอ PROXIE กันอีกงานหนึ่ง
โอเค
ซิงเกิลของฝากซิงเกิลของน้องๆเลยละกัน
อ่ะวิกเตอร์ฝากก่อนก็ได้ครับ
ครับผมขอฝากซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับผม solo project ของผม ชื่อเพลงชื่อว่า Idol God If I Could ครับผม ตามดูนะครับ
ครับผมแล้วก็งานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับพวกเรา PROXIE จะมีอีเวนต์วันที่ 18 ครับผมเป็นงาน merch จัดขึ้นที่ เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ครับผมก็ถ้าใครว่างมาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วก็ส่วนตารางงานอื่นๆนะครับก็อยากฝากทุกคนอย่าลืมติดตามใน Official แล้วกันครับแล้วก็ใครที่กดบัตรงานของ fan meet PROXIE ครบรอบ2ขวบไว้ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับผมที่โรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศสยามสแควร์ชั้น 7 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ
Welcome to Star Society.